ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีหูฟังตัวใหม่ล่าสุดเป็นหูฟัง in-ear คุณภาพดีมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นหูฟังที่ คุณภาพถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบมากๆและผมประทับใจด้วย จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่มีเสียงเบสที่ลึกมากนะครับ รู้สึกว่าเบสเขาทำได้ดีลึกสุดๆ แล้วก็เสียงใสสุดๆ เท่าที่ผมเคยใช้มาเวลาที่เราฟังเสียงเพลงจากตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตาม เพลงสไตล์ไหนก็ตามเสียงของเขาจะออกมาชัดเจนและเคลียร์มาก เครื่องดนตรีที่เราฟังจากหูฟังตัวนี้เนี่ยจะมีความหลากหลาย แล้วก็จับได้เสียงกลองฝั่งซ้าย เสียงเครื่องดนตรีอีกอันนึงฝั่งขวามีเสียงนึงโผล่ขึ้นมาอะไรพวกนี้ครับเขาทำได้ค่อนข้างดีในมุมของความเคลียร์ชัด แล้วก็จำนวนเครื่องดนตรีเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมาในแต่ละเวลานะครับ เสียงเครื่องดนตรีทำได้ประทับใจผมมากๆ เป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบนะครับ ใช้งานได้ดีเพลิดเพลินกับการใช้งาน แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ใช้หูฟังรุ่นนี้นะครับ ผมใช้อยู่ 2 รุ่นนะ ล่าสุดผมใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น Ear Free ของเจ้าเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมครับ ตัวนี้อาจจะราคาสูงกว่านิดนึงนะครับ คลิปนี้ผมมาเล่าประสบการณ์การใช้งานตัวนี้ให้ฟังนะครับ ในกล่องเขาจะมีตัวสายชาร์จมาให้ด้วย USB A to USB-C นะครับ เป็นสายสั้นๆนะ คุณใช้สายชาร์จมือถือก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีจุ๊บมาให้ จุ๊บมีทั้งหมด 4 คู่นะครับ 3 คู่จะอยู่ในถุงเล็ก ยังไม่ได้ใช้ปกติผมใช้ตัว default ที่มากับตัวหูฟังนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เวลาผมใช้งานผมก็จะใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็ใส่กระเป๋านะครับ เพื่อเป็นการปกป้องเคสให้เคสไม่เป็นรอยง่ายด้วยนะ เวลาใช้งานทั่วไปนะครับ คุณก็แค่เปิดแค่นี้ให้เขาเชื่อมต่อก่อน เขาก็จะเชื่อมต่อสักพักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะหยิบหูฟังออกมาได้นะครับ ลองทดสอบอัดเสียงด้วยหูฟัง Ceramics X รุ่นนี้นะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง เสียงตอนที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้คือเป็นเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง Ceramics X นะครับ ถัดมาจะเป็นคู่มือครับ คู่มือเขาให้มาค่อนข้างละเอียดนะ เป็นแบบพับแบบนี้แล้วก็มี 2 ภาษา ภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษถือว่าอธิบายได้ละเอียดยิบเลย ส่วนที่ให้มาก็จะมีเคส มีหูฟังสองข้าง มีตัว ear tip 4 คู่นะครับ เราก็มีสายชาร์จแล้วก็manual วิธีการใช้งานก็ค่อนข้างละเอียดตามนี้ วิธีการควบคุมนะครับ แตะ 1 ครั้ง แตะ 2 ครั้ง ทางซ้ายทางขวาสามารถปรับได้นะครับ อื่นๆก็ถือว่าครบครับฟังก์ชัน มาอย่างละเอียดเลย สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะครับ เป็นแอปชื่อ RoseLink นะครับ ผมทดสอบแล้วก็ถือว่าเยี่ยม ฟังก์ชันหลักๆของหูฟังรุ่นนี้ก็คือจะเป็น LLR ก็คือเป็น Low Latency นะครับ แล้วก็จะมี Equal Loudness Control หรือ ELC ก็คือสามารถปรับแรงดันระหว่างหูซ้ายหูขวาให้มันดังเท่ากันอัตโนมัตินะครับ ถือว่าเยี่ยม แล้วก็รองรับ LDAC นะครับ หูฟังสวยดีมีหลายสีนะ แล้วก็จุดเด่นๆของผมเนี่ยที่ผมสัมผัสได้เองก็คือการตัดเสียง หูฟังรุ่นนี้สีขาวเนี่ยนะครับ ตัดเสียงได้ดีมาก หูเกือบดับเลยนะครับ ถ้าเป็นเสียงซ่าๆ เสียงพัดลม เสียงคลื่นอะไรประมาณนี้ที่มันเป็นคงที่นะครับ ตัดได้หมดนะครับ นอกจากเสียงพูดเนี่ยตัดไม่ค่อยได้ เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงรถยนต์เนี่ยตัดไม่ค่อยได้นะครับ เป็นธรรมดานะของหูฟังที่ตัดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ระยะเวลาในการเล่นก็ 10 ชั่วโมงถึง 50 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับระดับความดังในการใช้งานนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจชอบเลยแหละ ก็คือการให้เสียงเบสของเขานะครับ หูฟังไดอะแฟมอยู่ที่ 10 มิลลิเมตร carbon base นะครับ เซรามิกไดอะแฟมซึ่งผมคิดว่าเขาออกแบบมาดี ผมลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาแล้วทำออกมาได้ค่อนข้างดีอธิบายละเอียดไว้ยิบเลยนะครับ เป็น เหมือนกับ หูฟังเจ้าดังของจีนนะครับ ตัวนี้นะ สังเกตดูตรงนี้ก่อนนะครับ เขามาจากเฉิงตูรถเทคนิคนะครับ ตัวนี้ก็ผมลองหาข้อมูลแล้วถือว่าประสบการณ์การทำงานด้านหูฟังเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้เสียงที่ได้เบสลึกระดับ 4,000 เฮิรตซ์นะครับ เบสลึกๆสั่นๆที่เวลาเราดูหนังในโรงเนี่ยมันสั่นๆสั่นสะท้านเนี่ยอยู่ในหูฟังตรงนี้เลย ผมรู้สึกว่าเขาทำเสียงเบสได้ดีได้ลึกได้กว้างนะครับ เพลงหลายๆเพลงที่เบสลึกๆเนี่ยเขายังขับเบสได้นะ แล้วก็ยังขับเสียงกลางได้เสียงแหลมได้ได้ครบทุกมิติ ครบทุกเลเวลนะครับ ครบทุกความถี่ทำให้เวลาเราดูหนังหรือฟังเพลงเนี่ยมันได้ครบทุกอรรถรสนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น 54 millisec low latency ก็คือตอบสนองเร็วนะครับ เล่นเกมนี้ไม่ต้องห่วง ผมทดสอบกับ Free Fire ละสบายมากนะครับ เสียงชัดเคลียร์ใสปิ้งเลย ก็ถือว่าเป็นหูฟังราคากลางๆนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ราคาถูกนะ ก็พอราคากลางๆเนี่ยหูฟังเขาจะขยับขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างดีเลยแหละ ห้ามไปเทียบกับ 300ถึง500 นะ คนละเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถัดมาเป็น Hi-Fi Master Equalizer นะครับ ตัวนี้ก็มีลักษณะของเสียงที่ Hi-Fi เสียงกระหึ่มครบทุกมิติ ครบทุกด้าน เหมาะกับการฟังเพลงดูหนังเป็นอย่างยิ่งนะครับ สามารถปรับ EQ ได้นะ ผ่านแอปนะครับ หูฟังรุ่นนี้กันน้ำได้ IPX5 Water Resistant นะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ผมยังไม่ทดสอบเรื่องกันน้ำนะครับ ก็ถือว่าตามฟังก์ชันเขาบอกว่ากันได้ คุณสามารถดาวน์โหลดแอปมาใช้ได้นะครับ แอปตัวนี้ก็เป็นแอป Rose Link มีทั้ง 2 แพลตฟอร์ม ทั้งใน Android แล้วก็ Apple นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาไอคอนของแอป ROSE Link นะครับ คุณก็โหลดแอปมาแล้วก็เชื่อมต่อหูฟังกับมือถือนะครับ แล้วเวลาที่เราเปิดแอปตัว ROSE Link เนี่ยเขาจะสามารถเชื่อมต่อหูฟังได้ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อหูฟังไป 2 ตัวนะครับ ก็จะมี CERAMICS X แล้วก็มี Ear Free i5 ตัวนี้นะครับ ผมทดสอบตรงนี้แล้วเรียบร้อย เวลาที่เราจะใช้งานเราก็แค่เปิดตัวหูฟังนะครับ แล้วเวลาเขาเชื่อมต่อสังเกตดูไฟตัวหูฟังนะครับ แล้วเขาก็จะเชื่อมต่อจากนั้น Connect นะครับ ถ้า Connect เนี่ยเราจะสามารถเอาหูฟังออกมาได้ แบบนี้นี่นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ค่อนข้างตรงนะ ผมรู้สึกว่าชอบการทำงานของเขาทำออกมาได้ดีนะครับ ไม่ใช่กะโหลกกะลาเลย เวลาเราฟังไปสักพักหนึ่งก็จะเหลือ 99 แล้วลดลงไปเรื่อยๆนะครับ มีฟังก์ชันตัดเสียง ANC ฟังก์ชันตัดเสียงลมนะครับ wind แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ Transferring ก็คือรับเสียงด้านนอกนะครับ ปกติผมเปิด ANC เอาไว้ ส่วน EQ นะครับ Equalizer ก็จะมีอยู่ 3 โหมด โหมด Pop Hi-Fi Rock นะครับ ส่วนใหญ่ผมปรับไปที่ Hi-Fi แล้วก็ฟังเพลงทั่วไป ถ้าคุณเล่นเกม คุณจะเปิด game mode ก็ได้จะเร็วขึ้น ถ้ารู้สึกว่ามือถือสเปคเก่า อยากให้เสียงไม่ delay นะครับ หรือปกติถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่มันไม่ delay อยู่แล้ว ของผมเล่นกับ iPhone 13 Pro Max นี่ไม่ delay แน่นอนนะครับ ทดสอบแล้ว แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามัน delay นะ คุณก็เปิด game mode แบบนี้ เขาก็จะบอกว่า game mode enable แค่นั้นก็เล่นต่อนะครับ สามารถที่จะใช้งานกับ2 device ได้ ต่อเชื่อมกันไว้ 2 อุปกรณ์ก็ได้ มือถือกับ iPad อย่างเงี้ยครับ แล้วเราจะสามารถควบคุมได้ แต่ว่าเวลาที่เราเปิดฟังก์ชันเนี่ย เขาจะถามนะว่า confirm หรือเปล่า เพราะว่าเขาจะ reboot หูฟัง เปลี่ยนโหมดอะไรทำนองนี้นะครับ มีโหมด lossless ก็คือลดความสูญเสียของการส่งถ่ายข้อมูลผ่านบลูทูธนะครับ ปกติแล้วคุณจะใช้โหมดไหนก็ได้นะ เขาต้องเลือกนะครับ ถ้าเป็น Dual Device ก็คือใช้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดปกติแล้วผมเปิด Default เอาไว้ก็คือ AAC SBC เป็น Default นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกชอบ LDAC มากกว่าก็เปิดสลับเป็น LDAC นะครับ เขาจะ reboot ตัวหูฟัง 1 ทีนะครับ จากนั้นหูฟังรุ่นนี้สามารถที่จะปรับปุ่มได้ เวลาที่ด้านซ้ายเรากดแตะ 1 ครั้ง แตะ 2 ครั้ง แตะ 3 ครั้งจะให้ทำอะไร หรือฝั่งขวาแตะกี่ครั้งจะให้ทำอะไร ปรับเองได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างถือว่า flexible มากๆนะครับ ถัดมาเสียงของหูฟังครับ เราสามารถปรับเสียงของหูฟังได้ ตอนนี้ผมไบรท์ให้หูฟังพูดภาษาอังกฤษนะครับ เวลาที่เราแตะหรือว่าเวลาที่เราเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนฟังก์ชันอะไรพวกนี้ reboot เขาก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษออกมานะครับ สามารถปรับภาษาได้ ส่วนสุดท้ายครับเฟิร์มแวร์ผมเพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อวานนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน41 ละ ถือว่าโอเค ครบสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันของเขา มีโหมดเสียงธรรมชาตินะครับ เสียงธรรมชาติเราสามารถที่จะฟังเสียงธรรมชาติกล่อมนอน พักผ่อนสบายอะไรประมาณนี้นะครับ สบายๆได้ relax ครับ เราสามารถเลือกเสียงธรรมชาติให้ดัง 3 เสียงพร้อมกันได้ เสียงลม เสียงรถยนต์ เสียงน้ำไหล เสียงสัตว์ป่า เสียงสัตว์ธรรมชาติ เสียงกบอะไรประมาณนี้นะครับ มีอยู่ให้เลือกตามนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร สามารถ mix กันได้ เปิดพร้อมกันได้ ถ้าไม่ชอบก็กดออกนะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย บางคนอาจจะชอบเสียงฝนตกซ่าๆเล็กน้อย บางคนอาจจะชอบเสียงคลื่นทะเลนะครับ ก็ถือว่ามีโหมดนี้ให้ใช้งานนะครับ แล้วก็อื่นๆสามารถที่จะสมัครแล้วก็ register ผลิตภัณฑ์ของคุณได้ เป็น Account ของคุณ แล้วก็เป็น serial ของเรานั่นเองนะครับ การทำงานในแอปถือว่าครบถ้วน สามารถปรับแต่งตามชอบได้เลย ตัวนี้เป็นรุ่น Ceramic X นะครับ ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะ แล้วผมถอดหูฟังออกมาเขาก็จะโชว์แบตเตอรี่ มีความสามารถในการปรับโทนเสียงทางนี้ได้เลย ทางแอปได้เลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะ ผมพยายามที่จะไม่เอาไปเทียบกับหูฟังราคาถูกนะครับ เพราะว่าโดยสเปคโดยราคาเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าหูฟังราคาถูกโดยส่วนใหญ่ประมาณ 300-500 เนี่ย ตัวนี้ของเขาราคา 2 เท่านะ Ceramic X ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ขยับมาเล่นหูฟังตรงนี้ถือว่าน่าจะดีกว่าหูฟังรุ่นราคาประหยัดนะ อีกอย่างหนึ่งแบตเขารู้สึกว่าทนดีนะครับ ออกแบบมาได้ดี ผมรู้สึกสัมผัสรู้สึกอะไรพวกนี้ใส่สบายครับ ตัวหูฟังจุ๊บตรงเนี้ย นุ่มๆนะครับ ใส่แล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ใส่ แล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าไม่อุดอู้นะ เขาทำออกมาได้ดีนะครับ วัสดุสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเยี่ยม อีกจุดหนึ่งที่เวลาใช้งานแล้วเราจะรู้สึกชอบก็คือสัมผัสมันเป๊ะนะครับ Gesture เวลาที่เราแตะๆเนี่ยสั่งงาน basic ไม่ได้มีฟังก์ชันถูอะไรมากมายนะ ก็แตะ1ครั้ง แตะ2ครั้ง แตะ3ครั้งนี่แหละ เขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างแม่นยำเป๊ะๆเลยนะครับ เรื่องของการควบคุมผ่านการแตะทำออกมาได้ดีครับ ไม่ได้ลักลั่นอะไรเลย ผมรู้สึกว่าผมใช้งานแล้วรู้สึกมั่นใจมากๆนะครับ คราวนี้มาพูดถึงผลการทดสอบเสียงบ้างนะครับ ผมก็ทดสอบเสียงใน2ลักษณะก็คือทดสอบการฟังทั่วไป ฟัง YouTube ฟังข่าวอะไรพวกนี้ แล้วก็ฟังคลิปเสียง HD Dolby อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ฟังเสียงจาก Spotify นะครับ ในส่วนของทดสอบชุดแรกเนี่ย ผมทดสอบเสียง Barbershop โอเค ผ่าน Perfect นะครับ ต้องบอกเลยว่า Perfect จริงๆ ทิศทางได้ เสียงมิติคนพูด เสียงคนที่เป็นคนตัดผม เสียงคนดีดกีตาร์ เยี่ยมครับ ถือว่าทำออกมาได้สุดๆเลยนะครับ ถือว่าคุณภาพดีมากๆ กรณีที่เป็นเสียงคนตัดผมจะมีทิศทางหน้าหลังซ้ายขวา มีเสียงคนพูด เนี่ยครับ
Oh, hello there. Ah, it's so nice to see you. Welcome to the Starkey Cetera Barbershop.
เนี่ยครับ ตัวนี้ผมชอบใช้มากๆ ทุกครั้งที่ทดสอบหูฟังใหม่ ผมก็จะทดสอบด้วย Virtual Barbershop เพื่อทดสอบทิศทางนะครับ ว่าทิศทางเขาทำได้ดีไหม มิติเสียงเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ผ่านครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ถัดไปเสียง 8D ก็คือ 8 ทิศทางนะครับ เสียง 8 ทิศทางถือว่าทำได้เยี่ยม เบสดี เบสลึก เสียงใสมาครบ แล้วก็เสียงกลางเต็มนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดี ผมให้ผ่านครับ แล้วก็ เสียง Scorpion เสียงเพลงนะครับ ผมรู้สึกได้ถึงอารมณ์ของการฟังเพลงที่สุนทรีมากๆนะครับ เป็นหูฟังที่ทำเสียงออกมาได้ใส เสียงเบสดี เสียง surround ได้กังวานมากๆนะครับ ถ้าเทียบกันโดยทั่วไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า ฟังไม่อยากจะหยุดเลยนะครับ ราคา 1,000 บาทนะ ย้ำนะ 1,000 บาท สุดคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะขยับมาเล่น 1,000 เนี่ย ผมแนะนำ Ceramics X ตัวนี้นะครับ อื่นๆที่ผมรู้สึกประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาดูหนังครับ ผมทดสอบด้วย Dolby Digital 5.1 วิดีโอ 4K ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะ การฟังเสียงที่เป็นเสียงยานนะครับ จุดเด่นๆที่รู้สึกได้คือเสียงตอนลงน้ำ ผมชอบตอนที่เวลาลงน้ำมาแล้วมีเสียงน้ำกระเพื่อม เนี่ยครับ เสียงนี้จุ๋มลงมา มันชัดมากๆ ชัดที่เหมือนเราก้มหน้าใส่น้ำครับ เวลาที่เป็นคนดูจริงๆ สังเกตตอนที่ช็อตเมื่อกี้ที่เวลาขาจุ่มน้ำครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้หูฟังดีๆ ที่รู้สึกว่าชัดเจนเคลียร์นะครับ ฟังเสียงหนังนะ จะรู้สึกว่าเวลาคนพูดเนี่ยมันชัด ฟังเสียงภาษาอังกฤษออกได้ง่ายนะครับ แล้วมิติของการดูทิศทาง มิติของการฟัง แล้วก็ทิศทางของกล้อง จริงๆเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกนะ แต่บางทีเวลาที่เราดูปกติผ่านทีวี หรือผ่านหูฟังที่ไม่ได้เคลียร์อะไร เราจะแยกไม่ออกว่า เอ๊ะ เราดูหนังมุมกล้องเป็นยังไง ทิศทางซ้ายขวาเสียงอะไร เสียงคนอยู่ทางไหน จริงๆอ่ะ เวลาที่หูฟังมันดี หูฟังที่มันเคลียร์ทิศทางได้เป๊ะเนี่ย ฟังรู้เรื่องหมดเลยนะครับ เหมือนเราอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ซื้อหูฟังดีๆ เด่นๆ คุณภาพฟังหนังสำหรับคอหนังจริงๆ จะรู้สึกว่า มันน่าประทับใจจริงๆนะครับ ตัวนี้ Ceramics X ทำได้ดีนะครับ ถือว่าไม่เลวครับ กับราคานี้ผมแนะนำให้ซื้อราคาสูงขึ้นมานิดนึง หลายๆคนที่กำลังตัดสินใจเลือกหูฟังอยู่ก็ลองขยับขึ้นมาเป็นราคาหูฟังราคาระดับ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นเพราะขึ้น แล้วก็คุณภาพหูฟังที่ครบเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ใส่สบาย เวลาใส่เนี่ยคุณจะไม่อุดอู้ ถึงแม้จะเป็น in-ear ก็ตาม เป็น in-ear ที่ใส่สบายนะครับ เพราะว่าเขานุ่มแล้วก็สามารถที่จะปรับความดันในหูได้เองอัตโนมัติตามฟังก์ชันที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ ก็โอเค เป็นหูฟังคุณภาพดีแต่ยังไม่ดังนะครับ เอามารีวิวให้ชมเป็นตัวอย่าง เอาข้อมูลมาให้เผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาหูฟัง in-ear คุณภาพดี เอาไว้ดูหนังกระหึ่มมากๆ เสียงใสเสียงเคลียร์ก็ตัวนี้เลยครับ ยืนยัน ผมยืนยันให้ผมใช้เองทดสอบเองมา 1 สัปดาห์ก็ถือว่าเยี่ยมครับ โอเคมากๆ เชื่อมต่อได้ 2 หูฟังควบคุมผ่านแอปได้ ตัดเสียงเด่นนะครับ รายละเอียดดีครบทุกอย่างครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจนะครับ บนหน้าเว็บที่เขาเขียนนะ เขาอธิบายสรรพคุณของตัวหูฟังนะครับ หูฟังรุ่นนี้ถ้าเกิดแบตหมดเนี่ย คุณเอามาชาร์จ 10 นาทีกับกล่อง คุณจะสามารถใช้หูฟังคู่นี้ไปได้อีก 2 ชั่วโมง กับการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จ 10 นาทีนะ กรณีฉุกเฉินนะครับ ชาร์จ 10 นาทีแล้วก็ออกไปใช้ มันก็ถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับ ก็เยี่ยมเลยนะครับ โดยปกติหูฟังเขาก็ใช้ได้นานอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันนี้ครอบคลุมไปด้วย ก็น่าจะใช้งานได้ดีนะครับ เอามายืนยันให้ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปอ่านสเปค อ่านคอมเมนต์ของผู้ซื้อเพิ่มเติมเอาว่าเป็นยังไง แล้วก็คำยืนยันว่าเป็นยังไงนะครับ ไอทีประจำบ้านก็เอามาให้ชมประมาณนี้ โดยส่วนตัวรู้สึกชอบ แล้วก็หูฟังเขาเป็นด้านๆนิดนึง วัสดุดีครับ ไม่ค่อยเลอะแน่ๆ ถ้าเป็นวัสดุแบบนี้ โดยส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะ ตรงนี้นะครับ ผมก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ